ก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายไม่ได้ตรัสรู้ธรรมหรือแสดงอภินิหารใดๆทั้งสิ้น แต่อาตมารู้มาอย่างนี้ว่า พุทธเจ้าท่านตรัสว่าบุคคลใด มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปีก็ตาม ถึงแม้ว่าเกิดมามีเพียง อายุเพียงวันเดียวแต่รู้การเกิดขึ้นและความเสื่อมไปของโลก รู้ความเป็นอนิจจังของตัวเองและสิ่งที่อยู่รอบข้างเรา แม้แต่มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวก็เป็นผู้มีความประเสริฐ ดีกว่าบุคคลที่อยู่ในโลกนี้เป็นร้อยปี ไม่รู้ความไม่เที่ยงการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของสิ่งต่างๆเหตุนั้นโยมอยู่ที่ไหนก็ตาม เมื่อเราไหว้พระพุทธเจ้า ต้องพยายามรู้และศึกษาในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านรู้ ท่านพบเจอด้วย ฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าไม่มีอะไรเลยที่ไม่เป็นธรรมไม่มีธรรมะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีธรรมะทั้งหมด แม้แต่ตัวเราก็ตาม ตัวเราก็มีความเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของสังขารร่างกายซุ้มเสียงต่างๆ แม้แต่ผิวหนังหน้าตาผิวพรรณ เราก็พิจารณาถึงความไม่เที่ยง พิจารณาเราแล้วก็พิจารณาคนที่อยู่รอบข้างเรา ว่าเขาเหมือนเดิมไหม พ่อแม่ปู่ย่าตายายยังอยู่กับเราเหมือนเดิมไหม หน้าตาเขาเปลี่ยนไปไหม หรือแม้แต่สถานที่ที่เราอยู่ที่เราทำงาน คนที่อยู่กับเราเปลี่ยนแปลงไหมสถานที่เปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง มันมีความแน่นอนอยู่บ้างไหม หรือบางทีเราเป็นชาวนาชาวไร่ เราเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาทำไร่ทำนา เราเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม ได้ข้าวแล้วต้องปลูกใหม่ ต้องวนเวียนอยู่อย่างนั้น เราทำมะม่วง หรือเราทำอ้อยทำทุเรียนทำสวนต่างๆ เราเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม ชีวิตเราจะมีความขึ้นขึ้นลงลง บางปีก็ได้มากบางปีก็ได้น้อยบางปีเราก็ไม่ได้เลย บุคคลที่จะมีความสุขก็คือบุคคลที่รู้จักทำใจ ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการเราก็ต้องนึกถึงวันก่อนโน้น ที่เราเคยได้ เรียกว่าเมื่อเสียต้องนึกถึงวันที่เราได้ เมื่อเราได้เราก็นึกถึงวันที่เราเสีย เราจะปลงได้เราจะทำใจได้ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ากรรมฐาน มีอยู่ทุกที่เลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นดินพื้นน้ำอากาศ แม้แต่เราหลับตาเรามองเห็นสีต่างๆ ก็เป็นกรรมฐานได้ แม้แต่อาหารที่เรารับประทาน ก็สามารถจะเป็นอาหารที่เราจะมาพิจารณาเป็นกรรมฐานได้ ก่อนนั้นเป็นอย่างนั้นอยู่ในปากเป็นอย่างนี้กลืนไปแล้ว ไม่มีรสชาติหายไปอย่างนี้ เมื่อเรามาคิดอย่างนี้แล้ว เราก็จะมองเห็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านเห็น ท่านบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ฉะนั้นถ้าเราเห็นธรรมะก็ถือว่าได้เห็นพระพุทธเจ้า คือสิ่งที่พวกเราเห็นเราปฏิบัติ เราทำอยู่ประจำนี่แหละ ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้ผ่านมาแล้วพบเจอแล้ว หรือแม้กระทั่งดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ที่เรามองเห็นอยู่ทุกวันเนี้ย พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ท่านก็มองเห็นท่านก็ได้รู้ ได้เจอแบบเรา ฉะนั้น เราอย่ามองข้ามความสุขหรือมองข้ามธรรมะ ในสิ่งที่เราใช้อยู่ประจำ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม สิ่งนั้นมีธรรมะเวลานั้นมีธรรมะ ถ้าเรารู้จักปล่อยวางเมื่อไหร่ได้ เราก็จะมีความสุข เราตัดความโลภได้ ชีวิตเราก็จะมีความสุขทันที เราตัดความโกรธได้ ชีวิตเราก็ มีความผ่องใสทันที ไม่อาฆาตไม่พยาบาท หรือเราไม่หลง ไปตามโลกตามกระแสโลก เราอย่าไปเอาความทุกข์ของคนอื่นมาใส่ ทั้งที่เราเอง ก็สามารถจะปฏิบัติธรรมให้มีความสุข บางทีเราก็ไปรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ของคนอื่น เอามาใส่ใจ <coughs> เอามาเก็บเอามาปรุงแต่ง ชีวิตเราก็กระวนกระวาย เด้งไปเด้งมาเหมือนกับฟุตบอล โดนเตะทางนั้นทีทางนี้ที ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านให้เราเนี่ยรู้จักหยุดคิด อย่าเชื่อมองสิ่งต่างๆผ่านไป ต้องพิจารณาให้เกิดธรรม พิจารณาให้เกิดความรู้ ทรงตรัสว่าวายธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ให้เรารีบทำประโยชน์ให้กับตนเอง ทำประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อผู้อื่น ให้มีความถึงพร้อมให้เต็มที่ ด้วยความไม่ประมาท เพราะชีวิตเรานั้นไม่มีใครที่อยู่ในโลกนี้ได้ตลอด อยู่กันชั่วคราวเกิดมาชั่วคราวเท่านั้น ก็จะมีความแก่ความเจ็บความตาย หรือบุญกรรมในอดีต บันดาลให้เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ตอนไหนที่เรามีความสุขนั่นแสดงว่าบุญเก่าที่เราทำในอดีตส่งผลให้เรา ตอนไหนที่เรามีความทุกข์มีความเดือดร้อนมีความไม่สบายใจ นั่นก็แสดงว่าบาปที่เราทำในภพชาติก่อนๆเล่นงานหรือว่าสนองเราเขาแล้ว ฉะนั้นเราเกิดมาอย่างนี้กี่ภพกี่ชาติแล้ว แม้แต่เราเจอกับภรรยาหรือสามีคนนั้นคนนี้ ที่อยู่กันมาตามบุญตามกรรม เมื่อบุญคนนี้มาก็ไปอยู่กับคนนี้ บุญคนนี้มาก็ไปอยู่กับคนนี้คนนู้น ฉะนั้นพุทธเจ้าท่านโทษกรรมของวัฏฏะ ก็คือกรรมในอดีตที่เราเคยทำ เคยสั่งสมไว้บันดาลให้ชีวิตพวกเราเนี่ยเป็นไปต่างๆมานา ฉะนั้นถ้าเรารู้เท่าทันแล้ว เราก็จะไม่ไปตกเป็นไปในอำนาจของกรรมให้เราเดือดร้อนนะเจริญพร